สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ อันนี้จะมาให้ดูวิธีการมัดเชื้อแบบใหม่ คือผมก็ไม่รู้มันจะสำเร็จหรือเปล่านะ ก็คือมัดมันอย่างเงี้ย เพราะว่ามันไม่มีจุก แล้วก็เจาะรูด้านบนเหมือนตอนที่เราทำเชื้อราไตรโคเดอร์มาครับ ปรากฏว่ามันใช้ได้นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเส้นใยมันตกมาจะถึงก้นอยู่แล้วครับเนี่ย อีกนิดเดียวจะถึงก้นละ นี่สีขาวๆนี่ใช่หมดเลยนะเนี่ยรอบนะครับ มันยังเดินไม่เต็มนะ ใช้ได้ครับ แล้วก็ไม่มีราเขียวด้วย อืม คราวหน้าก็ทำได้ง่ายขึ้นนะ ไม่ต้องใช้จุก ก็มัดไปเลย มัดหนังสติ๊กแบบเนี้ย แล้วก็ไปนึ่งอยู่กับไหซึ้งอยู่ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็จากนั้นก็แกะหนังกระติกแล้วก็เอาใส่เชื้อด้านบนแบบนี้ครับ เวิร์กอยู่ นี่ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย ลองแบบมั่วๆได้ด้วย สวัสดีครับ